กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับ ครับสวัสดีอาจารย์ผู้ที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขานะครับ วันนี้ก็ มาพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ นกเขาใหญ่สว่างแดนดิน เมื่อนี้ก็ มา หมายของแปดครับ หลังฝนตกนะครับเลยเอานกมาขึ้นเบิ่ง มาก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับ รอรอลุ้นรอติดตามไปนำกันครับว่ามื้อนี้สิมีแต้มบ่หรือบ่มีแต้ม หรือสิได้แค่เสียว ลองต่อสายไฟเบิ่งครับ รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับ นั่งเฝ้ากันเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดหยัง มานั่งอยู่หั้นบ่ยอมติงมาเลยบัดนี้ อยู่ต่อกันกับหน้าชานในนี่หน้าชานเพนียดเลย นกต่อก็ขนล้วนขนหลุดออกไปครับ ผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาไล่ออกเลยครับ ค่ำได้เวลา กลับบ้านแล้วครับสี่โมงครึ่งผมก็เลย ไล่ออกเลยขึ้นไม้เดียวนี่แหละครับ คัน ใจเย็นท่ามันเวลาบ่อั่นนี่ก็อาจจะอาจจะได้เนาะครับ เพราะมันขยับมาเรื่อยๆขยับ แต่ละหม้องนี่หม้องละชั่วโมงครับ เอาครับก็สิได้อำลาพาจาก เอฟ ซี ซุผู้ซุคนไปครับนี่แหละครับภาพ ภาพนิ่งอยู่หน้าเพนียดนี่แหละครับ ขอให้ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนห่างไกลจากโรคโควิดเนาะครับช่วงนี้ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆเด้อครับ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้กับช่อง นกเขาใหญ่สว่างแดนดินนี่นะครับ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะครับ ลาพาจากกันไป นี่แหละครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม